ในวันนี้จะมาเล่าเรื่องจะเอายังไงกันต่อวงการจิวเวลรี่เรื่องของวงการ gem นะครับในเมื่อมันช่วงปลายปีนะครับเรามาพูดก่อนว่าปลายน้ำเพราะจริงๆสำคัญที่สุดคือปลายน้ำ เราจะไปขายใครใครคือลูกค้าของเรา positioning ของเราเราจะอยู่แบบไหนนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการ Gems Venture นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายปีแล้วนะครับก็อีกประมาณสักเดือนเศษๆเราก็จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันแล้วนะครับแล้วก็เตรียมจะเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายๆท่านอาจจะต้องมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวว่าธุรกิจของเราจะไปยังไงต่อนะครับอนาคตเราจะวางแผนกันอย่างไรนะครับช่วงที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่ถือว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับเจมเวนเจอร์อย่างที่แจ้งกันให้ทราบ Gems Venture เป็นการเล่าเรื่องของเส้นทางการเดินทางของ gem ของจิวเวลรี่ต่างๆนะครับ ซึ่งในวันนี้จะมาเล่าเรื่องจะเอายังไงกันต่อนะครับเรื่องของวงการจิวเวลรี่กันเรื่องของวงการ gem นะครับเราจะไปขายใครใครคือลูกค้าของเราและ positioning ของเราเราจะอยู่แบบไหนนะครับก่อนอื่นเราถอยกลับไปก่อนว่าที่ผ่านมาในอดีตของเราเนี่ย คนไทยเป็นคนที่เก่งมากนะครับ เรื่องตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำตั้งแต่เจียอย่างไร production ผลิตอย่างไรนะครับจนกระทั่งเอาไปขายอย่างไร แต่ส่วนหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากเรารับจ้าง โอ อี เอ็ม ก็เยอะนะ รับจ้างผลิตก็เยอะภายใต้แบรนด์ของคนอื่นเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับที่ส่งอเมริกาส่งยุโรปสั่งอะไรก็มากมายก่ายกองยอดจำหน่ายเราสูงๆส่วนหนึ่งก็เกิดจากเรารับจ้าง โอ อี เอ็ม ซะเยอะนะครับผมบอกได้เลยครับว่าวงการจิวเวลรี่วงการ gem ของเรานะครับเราจะต้องหันเข็มทิศเราจะต้องกลับมามองเพื่อนบ้านของเราใกล้กับเรานี่แหละนะครับในกลุ่มอาเซียนโดยเฉพาะกลุ่ม CLMV ผมจะมาอธิบายแจกแจงว่าทำไมต้องเป็น CLMV และจีนและอินเดียสำคัญมากนะครับหกประเทศนี้สำคัญกับเรามากๆมีเหตุผลอยู่ห้าเหตุผลมีทั้งปัจจัยภายในของเราเองและปัจจัยภายนอกที่มีเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องมาพูดคุยกันเรื่องการไปทำมาหากินหรือการส่งจิวเวลรี่ดีไซน์ของเราหรือภาคของวงการอุตสาหกรรมของเราทั้งหมดไปในกลุ่มหกประเทศนี้นะครับสมัยก่อนเราส่งสินค้าไปเนี่ยส่วนใหญ่เน้นอเมริกาเน้นยุโรปวันนี้เราเจอโควิดเข้าไปจีนประกาศชัดเจนนะครับว่าจีนจะพึ่งตนเองและเกาะกลุ่มในกลุ่มอาเซียนด้วยกันนี่คือสิ่งที่จีนกำลังมุ่งหน้าทำและจีนเองอีกภายในห้าปีจะมีเมืองหลวงอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกเมือง ถามว่าพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าแต่ละเมืองต้องมีคนอย่างน้อยหนึ่งล้านคนขึ้นนั่นหมายความว่าในห้าปีข้างหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก เมืองแต่ละเมืองจะมีคนไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับ นั่นคือโอกาสของประเทศเรา วันนี้อย่างที่เห็นว่าจีนเข้ามาลงทุนในส่วนของประเทศเมียนมาเยอะมากนะครับ ในฝั่งของเมียนมาเองพรรค เอ็น แอล ดี องซานซูจีได้รับการเลือกตั้งถล่มทลายนะครับ เสียงถล่มทลาย ทั้งสภาสูงสภาต่ำชนะหมดนะครับ นั่นหมายความความมั่นคงทางเมียนมาสูงมาก การค้าการเจรจาการลงทุนกับฝั่งจีนเดินหน้าไม่มีสะดุดนะครับ พอหันกลับมาทางฝั่งของสปปลาว สิ้นปีหน้ารถไฟความเร็วสูงเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็สินค้าทั้งหมดจะถูกส่งกลับไปสู่ทางจีน ฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยเกาะกงคนจีนไม่ต่ำกว่า สอง ล้านนะครับ วันนี้เข้ามาหมดแล้วนะครับ พอย้อนกลับไปฝั่งของเวียดนาม เราจะเห็นเลยว่าวันนี้เวียดนามแม้ยามโควิด จี ดี พี โตขึ้นนะครับ เศรษฐกิจไม่ได้ตกต่ำเลย เห็นไหมครับว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราปัจจัยหลายๆปัจจัยมันเอื้อที่เราจะต้องมาทำการค้า ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมจิวเวลรี่ต้องไปอย่างนั้น อย่าลืมนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราไปงานต่อให้คุณผู้ชายไปด้วยนะครับ ก็ต้องเอาผู้หญิงไป ถูกไหมครับ เอาแม่บ้านไป ซึ่งก็ต้องสวยไว้ก่อนแล้ว ถูกไหมครับ ยังไงก็ต้องสวยไว้ก่อน ดังนั้นหนึ่งในความสวยก็คือการใช้เครื่องประดับนะครับ การอวดกันนะครับ การโชว์รสนิยมต่างๆนะครับ พอจะเห็นภาพหรือยังครับว่าทำไมเราจะต้องเข้าไปในกลุ่มพวกนี้ เมื่อกี้เราเห็นเป็นภายนอกแล้ว ทีนี้เรามาดูเป็นภายใน ผมจะให้ไว้ห้าเหตุผลว่าเหตุผลที่เราเองสำหรับคนไทยพี่น้องชาวไทยที่อยู่วงการจิวเวลรี่นะครับ ที่อยู่วงการเรื่องพลอยต่างๆปุ๊บเนี่ย ห้าเหตุผลเลยนะครับ ที่เราจะต้องไปนะครับ เหตุผลที่หนึ่งเลยเนี่ย หนึ่ง คนไทยมีทักษะ ระบบทักษะอย่างเงี้ยมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้ว เรื่องของวงการจิวเวลรี่เราเก่งมากตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่ตั้งน้ำอย่างไร ตั้งก้นพลอยอย่างไร โกนอย่างไร เจียยังไง ตั้งไฟตั้งเหลี่ยม เก่งมาก กระบวนการเผากระบวนการต่างๆ เก่งนะครับ ในส่วนของภาคผลิตทั้งหมดนะครับ เรียกว่าทักษะต่างๆ ทั้งงานดีซุงดีไซน์ ใช้คำว่าทักษะดีกว่านะครับ ทักษะทุกๆทักษะของคนไทยถูกบ่มมาตั้งแต่บรรพชนบรรพบุรุษของเราจนถึงปัจจุบันถือว่า ไม่แพ้ใครนะครับ ข้อที่สอง เรื่องของ production production เนี่ยก็คือในเรื่องของภาคผลิตนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับ ตั้งแต่กระบวนการเจียทักษะการเจียเครื่องมือที่มาตอบสนองกับทักษะของเรา ถูกไหมครับ เอ่อ เครื่องมือต่างๆนะครับ แม้กระทั่งเครื่องตรวจ แลบ แลบเมืองไทยถือว่าเป็นชั้นเยี่ยมในเวทีระดับโลก จี ไอ ที สถาบันของเรานะครับ เป็นมาตรฐานเป็นหน้าเป็นตาของพี่น้องชาวไทยก็ว่าได้นะครับ จี ไอ ที เนี่ยสามารถตรวจได้ทุกชนิด บอกแหล่งกำเนิด บอกได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมครับ อุปกรณ์เรื่องเรื่อง production ตั้งแต่ต้นยันจบ ยันส่งมือผู้บริโภค เรียกว่าเราก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ เหตุผลที่สาม เราเนี่ยเข้าใจกระบวนการสร้างแบรนด์แล้วนะ ปัจจุบันเนี่ยถือว่าจริงๆทุกคนเนี่ยเข้าใจหมดแล้ว แต่ว่าด้วยหลักการบริหารด้วย M เราถูกจำกัดนะครับ ด้วยเม็ดเงินด้วย Marketing ด้วย คนด้วย material ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เราการที่จะต้องเดินทางไปถึงไกลๆนะครับไปถึงอเมริกาไปถึงยุโรปหนักหน่อยสำหรับพี่น้องชาว เอส เอ็ม อี ดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราทำแบรนด์ในปัจจัยที่ค่อนข้างจะถูกจำกัดบอกได้เต็มปากว่าเวทีให้เราเล่นนะครับเวทีที่เราจะเดินไปร่วมกับเขาก็คือกลุ่มของ CLMV เป็นเวทีที่เหมาะแก่การสร้างแบรนด์สำหรับพี่น้องชาวเราแท้ๆนะครับเหตุผลที่สามวัฒนธรรมเราใกล้เคียงกันอย่าลืมนะครับคนไทยมีความเชื่อเรื่องของนพเก้านะครับบ้านใกล้เรือนเคียงเชื่อคล้ายๆเรานะครับเพราะวัฒนธรรมและรากเหง้ามาจากแหล่งเดียวกันนะครับดังนั้นถ้าเราไปบ้านพี่เมืองน้องจะสังเกตว่าจริงๆการใช้จิวเวลรี่หนีไม่พ้นเราวัฒนธรรมใกล้เคียงกับเราเราสามารถผลิตจิวเวลรี่โดยใช้ทักษะใช้การดีไซน์ใช้การสร้างแบรนด์นะครับแต่เอาวัฒนธรรมเพราะเป็นวัฒนธรรมชาวพุทธใกล้เคียงกันถูกไหมครับเราเอามาใช้ปุ๊บเนี่ยจะไม่ยากเลยสำหรับเรานะครับและเหตุผลที่ห้า การเดินทางครับแผ่นดินมันติดกันมันเชื่อมโยงกันไปสปป.ลาวนะครับก็แค่ข้ามแผ่นดินข้ามแม่น้ำก็ถึงสสป.ลาวแล้วไปพม่านะครับเส้นทางชายแดนแนบชิดติดกันเยอะมากยาวไกลมากๆนะครับนั่นหมายความว่าไปถึงกันได้กัมพูชาก็ถึงได้ไปเวียดนามก็คาดก็ไปนิดเดียวนะครับนั่นหมายความว่ามันเชื่อมโยงกันแม้หากว่าปีหน้าเกิดโควิดเกิดโรคภัยไข้เจ็บคนไปไม่ได้แต่สินค้าเราไปได้ถูกไหมครับสินค้าไปได้เราทำออนไลน์ได้เราทำออนไลน์ได้เราขายได้เราสื่อสารได้นะครับและนี่คือเหตุผลห้าเหตุผลว่าทำไมเราต้องไป CLMV นะครับสำหรับคลิปนี้เราอาจจะคุยภาพกว้างก่อนนะครับเพื่อว่าทำไมพี่น้องชาวเราวงการจิวเวลรี่นะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทำไมเหตุผลใดทำไมจะต้องไป CLMV จริงๆคือไปอาเซียนแหละแต่เราจะเริ่มต้นจากกลุ่ม CLMV ก่อนนะครับเราก็มีการวาดภาพรวมให้ฟังแล้วตั้งแต่ภายนอกภายในนะครับคลิปหน้าเราจะมาเจาะกันรายประเทศเลยดีกว่าว่าทำไมต้องไปเมียนมาทำไมต้องไปสปป.ลาวทำไมต้องไปกัมพูชาทำไมต้องไปเวียดนามทำไมต้องไปจีนและต้องไปต้องไปในอินเดียนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากมีข้อสงสัยมีคอมเมนต์ต่างๆสามารถกดข้างล่างนะครับหากชอบถูกอกถูกใจก็มีฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างๆนะครับสำหรับคลิปนี้เจมเวนเจอร์นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีขอบคุณมากๆครับ